แล้วก็มาทำโจทย์กันต่อนะครับ อันนี้จะเป็น AIME ปี สองพัน ชุดที่สองนะครับ โจทย์เขา ปี สองพัน ที่สองนะ โอเค ก็เขาบอกว่าก่อนอื่นเขาก็แนะนำคำศัพท์นะครับ lattice point lattice point นี่ก็คือจุดที่อยู่ในระบบพิกัดฉากนั่นแหละครับ จุดที่อยู่ในระบบพิกัดฉากเราก็จะแทนด้วยคู่อันดับ x y นะครับเขาบอกว่าทั้งคู่อันดับ x y เนี่ย ทั้งทั้ง x และ y ทั้งพิกัด x และพิกัด y นะครับจะต้องเป็นจำนวนเต็ม นะฮะ อ่า อ่าโอเคคำถาม
ไม่มี เอาไปทำ
คำถามนะครับจะมี lattice point ทั้งหมด กี่จุด ที่อยู่บนไฮเปอร์โบลา x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับ สองพัน ยกกำลังสองนะครับ ข้อนี้ไม่จำเป็นต้องไปสนใจไฮเปอร์นะครับ ไม่ได้ใช้สมบัติอะไรเกี่ยวกับไฮเปอร์โบลาในการคิดนะ จริงๆเนี่ยแปลโจทย์ให้ง่ายขึ้นก็คือถามว่ามีจำนวนเต็มบวกเอ้ยโทษมีจำนวนเต็ม x และ y กี่ชุดที่สอดคล้องกับสมการนี้ นะก็ไม่ต้องไปยุ่งกับ lattice point อะไรทั้งสิ้นนะ เพราะฉะนั้นคำถามเอาเป็นว่าพูดให้มันง่าย อธิบายให้มันง่ายก็คือ มี จำนวนเต็ม x และ y กี่ชุดที่สอดคล้องกับสมการนี้นะครับ วิธีทำ แน่นอนครับเราเห็น x กำลังสองลบ y กำลังสองเราก็แยกตัวประกอบก่อนโดยใช้สูตรผลต่างกำลังสองครับ ทางซ้ายของสมการแยกตัวประกอบแล้วนะครับทางขวาก็แยกด้วย สองพัน ยกกำลังสองก็แยกตัวประกอบได้เป็น ได้เป็นเท่าไหร่ครับ อ้าว <laughs> หายไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูตอบเองก็ได้ได้เป็นสองยกกำลังแปด คูณห้ายกกำลังหก นะใครได้ไม่ตรงก็ค่อยทักท้วงนะครับ ครูก็อาจจะคิดผิดได้เหมือนกันนะ ทีนี้ครับ เราก็คิดว่า คือเขาให้นับนะว่ามีว่ามีจำนวนเต็ม x และ y กี่ชุดที่สอดคล้องกับสมการนี้ เราก็ดูแบบนี้ครับเราก็มองว่าเออ x ลบ y เนี่ยไปคูณกับจำนวนเต็มตัวหนึ่ง แล้วมันได้ สองพัน ยกกำลังสองก็แปลว่าอะไรก็แปลว่า x ลบ y เนี่ยครับจะต้องเป็นตัวประกอบของ สองพัน ยกกำลังสอง นะครับ ถามว่า สองพัน กำลังสอง มีตัวประกอบที่เป็นบวกก่อนก็ได้ มีตัวประกอบที่เป็นบวกทั้งหมดกี่จำนวน แล้วก็นำเอาไอ้เชียร์มาอะไรไปบวกหนึ่งนะครับแปดบวกหนึ่งได้เก้า หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เก้าคูณเจ็ด แต่นี้นับแค่ฝั่งบวกนะครับ แต่ว่า x ลบ y นะครับเป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้ครับ มันก็ต้องคูณสองเข้าไปอีกนะครับ แต่ถ้าคิดแบบนี้เนี่ย จะได้คำตอบที่ผิดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าคิดแบบนี้นะครับ x ลบ y มันก็จะเป็น จำนวนคู่ก็ได้จำนวนคี่ก็ได้ ซึ่งจริงๆมันก็ควรจะเป็นจำนวนคู่ก็ได้จำนวนคี่ก็ได้เนาะแต่ถ้าพิจารณาต่อนะครับ x ลบ y กับ x บวก y อะครับ มันจะต้องมีภาวะคู่คี่ เดียวกัน คำว่ามีภาวะคู่คี่เดียวกันก็คือถ้า x ลบ y เป็นคู่ x บวก y ก็ต้องเป็นคู่ด้วย นะครับถ้า x ลบ y เป็นคี่ x บวก y ก็ต้องเป็นคี่ด้วยนะครับ ทีนี้มันไอ้เจ้า สองพัน ยกกำลังสองนะครับก็เห็นชัดๆนะแยกตัวประกอบมายิ่งเห็นชัดมีสองอยู่ตั้งแปดตัวคูณกันนะอ่าเพราะมันเป็นจำนวนคู่แน่ๆนะครับ จึงเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ x ลบ y กับ x บวก y มันจะเป็นจำนวนคี่กันทั้งสองตัว มันจะคู่ตัวคี่ตัวก็ไม่ได้นะ ถ้าบอก x ลบ y เป็นคี่ x บวก y ก็เป็นคี่ไอ้กรณีนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นนะครับเพราะเพราะฉะนั้นครับ x ลบ y ต้องเป็นคู่ x บวก y ต้องเป็นคู่นะครับ ที่ x ลบ y เป็นคู่ x บวก y เป็นคู่ก็ขอดึงสองมาก่อนนะครับมีสองอยู่ตั้งแปดตัวคูณกันนะครับ ก็ขอแบ่งมาสักตัวหนึ่งให้กับ x ลบ y แบ่งมาอีกตัวหนึ่งให้กับ x บวก y นะ x ลบ y คือกองนี้นะ x บวก y คือกองนี้นะครับ x ลบ y อย่างน้อยๆต้องมีสองเป็นตัวประกอบครับจะเป็นสองคูณอะไรก็ว่ากันไปนะ x บวก y ก็เช่นเดียวกันครับอย่างน้อยๆต้องมีสองเป็นตัวประกอบครับแต่มันจะมีค่าเท่ากับสองคูณอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ครับ เดิมทีเนี่ยสองมีทั้งหมดแปดตัวนะครับ แต่ก็แบ่งไปให้กับ x ลบ y ตัวหนึ่ง แบ่งไปให้กับ x บวก y ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมองว่าในกองกลางเนี่ยก็จะมีสองหรืออยู่หกตัวนะครับห้าก็มีอยู่หกตัวนะครับ ซึ่งสอง หกตัวห้า หกตัวนี้ก็ แบ่งกันไปครับเอาไปใส่ ในกองสีเขียวกับกองสีม่วงตรงนี้ห้าซึ่งมีอยู่หกตัวก็แบ่งกันไปครับเอาไปใส่ในกองสีเขียวกับกองสีม่วงตรงนี้นะครับ เราจะคิดอีกแบบหนึ่งก็อาจจะมองว่าไอ้กองนี้ครับจะต้องเป็นตัวประกอบของสองกำลังหกคูณห้ากำลังหกก็ได้แบบนี้ก็จะนับได้ง่ายกว่า นะครับ สีเขียวๆนี้นะครับต้องเป็นตัวประกอบของ สองกำลังหกคูณห้ายกกำลังหกนะครับ นะถามว่าสองกำลังหกคูณห้ากำลังหกนะครับมีตัวประกอบที่เป็นบวกก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฝั่งลบก็แค่คูณสองง่ายมาก มีตัวประกอบที่เป็นบวกอยู่ทั้งหมดกี่จำนวน แล้วก็เหมือนเดิมครับก็ไอ้เชื้อมังไปบวกหนึ่งไอ้เชื้อมังไปบวกหนึ่งครับ คูณกันครับก็ได้เป็นเจ็ดคูณเจ็ดก็ได้ทั้งหมดสี่สิบเก้า แต่ สี่สิบเก้าเนี่ยเอาเฉพาะตัวประกอบที่เป็นบวกนะครับถ้าคิดฝั่งลบด้วยก็สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าก็มาจากเจ็ดคูณเจ็ดนะ เนี่ย หกบวกหนึ่งได้เจ็ด หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้าแต่นี่นับเฉพาะฝั่งบวกแต่ตรงนี้ครับเป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้นะครับก็คูณอีกสองครับสี่สิบเก้าคูณสอง ก็ได้เก้าสิบแปด แต่ละวิธี แต่ละวิธีที่เราใส่ตัวเลขเข้ามาในในกองนี้ครับ ไอ้กองสีม่วงก็ ใส่ตัวเลขเข้าไปได้แค่วิธีเดียวเพราะมันโดนบีบว่าเวลาคูณกันสุดท้ายต้องได้ สองพัน ยกกำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบ ที่ถูกต้องก็คือเก้าสิบแปด คู่เก้าสิบแปดชุดนะแล้วแต่เก้าสิบแปดจุด มี lattice point ทั้งหมดเก้าสิบแปดจุดนะก็ตอบแบบนี้ไปนะครับ